สวัสดีกันด้วยนะครับ พบกับผมอีกรอบหนึ่งกิตติกวิน ซึ่งผมเข้าแว็กกี้วิสามาเจออย่างนี้ขึ้นมาอีกแล้ว มันอย่างนี้ทุกรอบอะ ทำไมผมบอกว่าเป็นอย่างนี้ทุกรอบเหรอ ผมเล่นมาหลายรอบแล้ว ผมจะเล่นเฉพาะตอนที่มันอัปเดตเท่านั้น โอ้ไม่ถั่วเขียว ถั่วเขียว What the ไม่มีถั่วเขียวเหรอถั่วเขียวหมด What the fake fake มากถั่วเขียวหมด มันจะไอตรงเค้กอะมันจะ unlock ยังไง unlock ยังไงวะเชี่ย ตรงเค้กมัน unlock เออ ไม่รู้ ไม่ เข้า YouTube อ๋อลืม ผิดอัน ตาโก้
เติม Robux ร้านนี้เลยสลัดบัคบริการกดผลปีศาจและ game pass rate
สปอนเซอร์ช่องพวกเขานะครับ
12 และบริการเติม Robux rate 2ถึง rate 15 ยิ่งเติมเยอะยิ่งคุ้มนะสนใจลิงก์ใต้ล่างคลิปเลยนะทุกคนเอาละทุกคนดูเหมือนว่าวันนี้ในโลกพ่อมดเรามีอัปเดตกันอีกแล้วนะครับวันนี้เนี่ยให้ตามหาอาหารของชาวเม็กซิกันนะครับก็คือทาโก้นะครับทาโก้เนี่ยมันได้ซ่อนอยู่ใน
ดูในถ้าคุณดูช่องผมโปรดกดไปที่ตรงช่อง คุณก็จะเห็นว่ามี 160 กว่าช่อง
map นะทุกคนก็เป็นไอเทมใหม่ล่าสุดที่เข้ามาเลยนะครับเดี๋ยวเราไปดูวิธีหากันเลยนะครับสำหรับวันนี้ก่อนอื่นเลยเดี๋ยวเราทำน้ำยาบินกันน้ำยาบินที่รวดเร็วของเราเนี่ยก็คือซูเปอร์แมนนะครับ แล้วก็ดูเหมือนว่าบอสจะเกิดพอดีนะในเส้นทางการหาของเราเนี่ยทาโก้เนี่ยจะอยู่ตรงนี้พอดีเลยนะทุกคนอยู่หลังบอสนี่เลยนะครับบอสบอกอะไรเนี่ยมาอะไรกันแถวนี้แต่ที่จริงเนี่ยทาโก้เนี่ยจะอยู่ข้างหลังตรงนี้นะครับเป็นหลังภูเขานะทุกคนนี่นะทุกคนเห็นปะอู้ได้แล้วง่ายมากเลยนะครับ <laughs> ง่ายจริงๆนะครับสำหรับ quest หาไอเทมเนี่ยนะทุกคนเดี๋ยวเราไปลองดูกันเลยนะครับว่า
โอเคเข้าใจแล้ว หลังภูเขาไฟนี่เองเหรอ กินมาม่าเหรอ อัปเดตสวรรค์โย แผลตรงขาที่เกาไว้มันก็ยังไม่หาย โอเค แป๊บหนึ่งนะ เขาบอกว่าอยู่หลังภูเขาไฟใช่ไหม เดี๋ยว แล้ว ที่ผมใคร ไม่อะทิ้งก่อน ไหนอะทาโก้ยังไม่เห็นเลย โอเคเห็นแล้ว easy ง่ายๆ เอาไปใส่ไอเทมต่อไป เฟี้ยว ไม่ใช่อันนี้ YouTube ไอเทมต่อไปดูใน YouTube ถั่วเขียวก้อย ฟอป้าและห้าแมวป่าสุดเปก พี่คัดชาวันดูเพลงงั้นหรือ มาได้ไง
ควรเป็นวันเกิดของเกมนี้นั่นเองเว้ยแล้วก็วันนี้เนี่ยก็มีงานวันเกิด แต่งตัวก่อนเลยครับทำน้ำยาบินเจ๋งๆก่อนนะทุกคนเอาละผมก็ได้ทำการแต่งตัวนะครับนี่แต่งตัวแบบนี้เลยเป็นไงให้สมกับเป็นพ่อมดเลยนะครับทำน้ำยาบินแบบว่าแต่งตัวเป็นงานครับก่อนอื่นเลยนะครับเราต้องแต่งตัวเป็นงานวันเกิดก่อนเว้ยทุกคนวันนี้เนี่ยเป็นวันเกิดของทุกคนนะครับในโลกนี้เลยนะครับที่เราจะได้มาเจอกันในโลกแข่งพ่อมดนี้นะครับเดี๋ยวเราจะแต่งตัวก่อนเลยครับทำน้ำยาบินเจ๋งๆก่อนนะทุกคนเอาละผมก็ได้ทำการ
โอเคเข้าใจแล้ว มา ต่อกันเลย เพชร กับน้ำเพชรน้ำเขียวโอเคได้ มาจังเลยวะเพชรน้ำเขียว ต้องท่องแบบนี้ในสมองไปเรื่อยๆจนกว่ามันจะเข้าเกมได้ เพชรน้ำเขียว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  ใครมาทำอะไรอีกวะ เข้าใจยัง มีสติ๊กเกอร์ไหมเนี่ย
น้องทำอะไร
เนี่ย
น้องไปยุ่งได้อย่างไร หืม
รหัสผ่านของแม่เป็นยังไง
ทำไมอ่ะ
บอกเอาไงรหัสผ่านเครื่องแม่เป็นยังไง
ไม่รู้ น้องเล่นอะไรอ่ะ
งั้นเดี๋ยวขออ่านนั่นก่อน
แต่แม่เปิดให้เข้าได้ไง แล้วน้องจะทำอะไรน้องมาบอกมานี่ ฮะ น้องจะทำอะไรน้องวันนี้
หนู อยากหาอีกไอเทมหนึ่งเพราะว่า เนี่ย
น้องเราไปคืนแม่ก่อนไป
โอเค เราไม่รู้รหัสแม่
ก็เอาตั้งไว้เดี๋ยวแม่จะใช้
หลังจากชุลมุนนะ อะไรนะฉันก็ไม่มีใครมาบอกเลย นั่นไงเค้กวันเกิด เนี่ย How to get cake
ไอ้ที่เพื่อนปิ๊งมาเองใช่ไหม
ไอแซดโนหาเค้กไม่เจอ
เองเห็นแบบ ร้าน ขาย เกมอยู่ตรงนั้นนะมันจะเป็นร้านขายเกมแล้วมันจะมีแบบ
คนเป็นวันเกิดของเกมนี้นั่นเองเว้ย
ลายวงกลม
แล้วก็วันนี้
มีวงกลมวงกลมเป็นแบบ
ต้องไปห้องน้ำก่อน
เทียนนะครับปักเทียนขึ้นมาบนนี้นะครับแล้วก็จะเขียนว่า Happy Birthday Wacky Wizard ทุกคนนี่ว้าวแต่ว่าเค้กเนี่ยเหมือนดูเหมือนว่ากำลังจะตัดนะครับ
ลายที่แบบรูปแล้วก็ มันจะมีตัวอยู่ข้าง ปิ๊ง
ตัดแบ่งกันแล้วนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นเลยเนี่ยเราจะทำยังไงต่อไปนะครับภารกิจเดี๋ยวเรามาดูป้ายก่อนนะครับเขาบอกว่าให้มองหานะครับมองดูในถ้ำนะครับแสดงว่านะครับเราต้องไปหาไฟในถ้ำไว้ทุกคน เพราะว่าอะไรรู้ว่าตอนต้นเกมเนี่ยเข้ามาเนี่ยเขาบอกว่าให้จุดไฟนะครับให้แสงไฟให้กับเค้กนะทุกคนก็เดี๋ยวเราไปดูในถ้ำกันเลยนะครับไปหาไฟมาจุดให้กับเค้กนั่นเองนะทุกคนก็ให้ทุกคนเข้ามาในถ้ำแมงมุมเลยนะครับ ขั้นตอนในการทำเค้กนะทุกคนไอเทมใหม่อ่ะอุ้ยนี่ไงทุกคนดูเหมือนว่าจะเจอไม้ขีดไฟตรงนี้นะครับ
เยี่ยม <coughs> เจอสูตรและ ว้าว อ๋อเห็นอ๋อเห็น มา รอบต่อไป รอบที่สี่ ไฟมาขุด เสร็จน้ำมูก มันเยอะจังเลย
คือเองอยู่ที่เซ็นทรัลใช่ไหม เองจะไปตรงไหนที่เพื่อนปิ๊งรูปใช่ไหม
มานี่ ไอเทียนมานี่
เองจะอยู่
ต่าง
ใช่เองแต่ว่ามันของแพงมาก
มีหลายคนที่ ไม่ใช่เซียนเกมอ่ะ กว่าจะมาก็อัปเดตสิกว่าจะมาก็อัปเดต2ทีเลย
ใช่มันจะมีรูปพี่ไบร์ทหลายๆรูป
บ้า
ของแพงมากเอง
เข้ามา1ทีในเซิร์ฟเวอร์นี้
อยู่ใช่ไหม
คือเข้ามา1 ทีในวันนี้
เองถือกล้องนิ่งๆดิ
คือเหมือนว่าเป็นวันเกิดของ
ถ้าจะเองถือกล้องนิ่งๆเพื่อจะได้พาไปดู
ทั้งหมดเลย แบบ วันเกิดของพ่อมดทั้งหมดอ่ะ ใช่ มันคือวันเกิดของพ่อมดทั้งหมดถ้าเข้ามาในวันนี้
เองเดินแบบเนี้ย
โอเคมีแสงไฟนะ
เอ้ยเอมากับพี่เคสองคนเหรอ
แฝงแฝง แฝงอีกอันหนึ่งแฝงในเค้กมันเป็นของดี โอเค ขยับลงพื้นแป๊บนึงนะ
มันอยู่ชั้นที่
อันนี้มีเค้กแล้ว
ชั้นหนึ่ง มันไม่ได้อยู่แบบชั้นที่มีลานจอดรถนะ
อันนี้ยังไม่มีเค้กเอาไป
มันจะขึ้นมาอีกมันพอเราจอดรถเราก็จะขึ้นบันไดเลื่อนมา มันก็จะเจอร้านอาหาร อ๋อไอ้ข้างร้านไอ้บีจูบีจูคอย
จบคลิปแล้วนะ โอเคจบคลิปแล้วขอกินมาม่า
คือของเล่นไง